หญ้าเอ็นยืดจ้ะ ผู้จ้ะ ใบเพิ่นสิเรียวๆแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่ แบบนี้ ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวแม่กับใบกลมๆ อันนี้ตัวผู้จ้ะ เรียวๆ สังเกตง่าย แต่ว่ากับสรรพคุณก็คล้ายๆกัน ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าส่วนมากไปเฮ็ดยาหมองยาหม่องไป อันนี้เขาเจ้าเอานิยมเอาตัวเมียจ้ะ ใบสีกลมๆนะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบให้เบิ่งก็ได้ อันนี้ตัวแม่จ้ะ อันนี้ตัวผู้เนาะ นี่ แบบง่ายๆ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ หญ้าเอ็นยืดมีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าก็หมายถึงว่าเว้าให้ฟังว่าอันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่จ้ะ ตัวนี้จะหอมมากกว่า สวยมาก หญ้าเอ็นยืด บ่ได้ฮาก บ่ได้ฮากจ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เอาได้คือเก่า มือโคตรดำเลยจ้ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ธรรมชาติ โอ้ บ่ได้ฮาก แต่ก็เอาใบ ตากแห้งๆ พี่น้อง ล้างแล้วก็ตากแห้งๆ <laughs> บ่ได้เอาถุงมือมา ต้องเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง อันมาจิ้มจิ้มเอา เพราะว่าข้อยเอาเบิดฮาก มันบ่ใหญ่ นี่ ตัวนี้สวยจ้ะ โอ้ บ่ได้ฮาก ใบสวย โอ้ ตรงนี้งามพี่น้อง ใบงาม ป่าคาโมไมล์ข่อย แต่ว่าข้อยเอาหญ้าเอ็นยืดนะ อึ๊บ นี่ สวยมาก นี่ แต่ที่เองฝรั่งเขาว่าเป็นวัชพืชค่ะ เขาให้ถอนออกถิ่มพุ่น เวลามันแก่เป็นดอกนี่นำเฮือนนำหยังเขาเจ้าถอนถิ่ม นี่สิพอเด้อพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดก็ได้ เดี๋ยวอีกจักกำเดี๋ยวสิพอ เพื่อนบอกว่าคือบ่ใส่ในถุงมือ บ่ถนัดจ้ะ <laughs> มันเคือง ขอโทษหลายๆ งามพี่น้อง ใบยาวๆ นะ หอมดอกคาโมไมล์ อึ๊บ มื้อใหม่จั่งสิมาเก็บเอาหลายๆ คาโมไมล์ พี่น้อง ใบงามงาม สวยมาก อึ๊บ อึ๊บ ตรงนี้ก็สวย เยอะมาก นี่ ว้าว สวยมากจ้ะ ตรงนี้ยิ่งใบสวยจ้ะเพื่อนๆ ซึบ ดู เอาวางไว้ก่อน ดูดิ ข้างใน เอาไทยปนลาว โอ้ย เที่ยว อยู่ในป่า บางคนเพิ่นบ่เอารากจ้ะ เพิ่นเอาแต่ใบ เขาเจ้าไปเฮ็ดยาหมอง อันนี้ข้อยไปเฮ็ดอันที่ประคบให้หมู่เนาะ ข้อยก็เลยเอาทั้งรากทั้งอัน จั่งสิไปอันนี้เอาพี่น้องเบิ่ง ได้ทั้งใบทั้งรากทั้งดอก สวยมากเพื่อนๆ ดูจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้ยิ่งสวย วันหลังต้องเอามีด เบิ่ง ข้อยเมือไทยข้อยสิไปลักเอาเสียมขึ้นเครื่อง <laughs> อึด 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 นี่ เพราะว่าอยากได้รากค่ะ อยากได้ราก เห็นบ่ดอก บ่อึดจ้ะพี่น้อง มันเป็นฟาร์ม แต่เขาสิให้ถอนถิ่ม เขาดีใจพู้นแหล้ว ถอนถิ่มให้เขาอะ เขาบ่มัก มันเป็นวัชพืช ฝรั่งเขาก็สนใจจ้ะ งามพี่น้อง งามค่ะ ฝรั่งเขามาเก็บเอาดอกคาโมไมล์เพื่อนๆ โอ้ย งามค่ะ อันนั้น ฝรั่งมาเก็บ โอเคพี่น้อง พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวเมือบ่ได้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ผักกาดดอกคาโมไมล์เรียงตามแถวน่ะ เขาให้อยู่จ้ะ บ่เป็นหยัง เขาบ่ด่า มาเก็บเอาเลยจ้ะ ดูก่อนเพื่อนๆ โคตรสวยเลย มีสองกอ เอาก่อนดีก่อน อึ๊บ โอ้ย บ่ได้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย บ่ได้หา แต่สวยสวย ดูแกงนี้ แกงนี้คุณจะสวยมาก แกงนี้ดูหากพร้อม ถอน ถอนอะไรจ้ะพี่น้อง มันถืกปุ๋ยมันก็เลยงาม ถอนมาโลดจ้ะ บ่อึด บ่ต้องไปด่ามากับมัน ฝรั่งเขามีแต่สิให้ถอนถิ่ม อึบ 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 นี่จ้ะ โอ้ย แป๊บเดียว ใบใหญ่ๆ งามๆ ตัวนี้ เมล็ดจังสิมาเก็บให้ทีหลังเด้อจ้ะ เมล็ด บางคนเพิ่นก็อยากได้ FC ข้อยก็ส่งให้เด้ หลายคนอยู่เด้ ปีที่แล้วเพิ่นจ่ายค่าไปรษณีย์เอาเอง ไอ้ SUNY SWEDEN ล่ะจ้ะ โอ้ มันมีกี่กล่อง ยังสิไปเอาถุง นี่ งามเนาะ งามคัก เพราะว่าอันมันถืกปุ๋ย ผู้ใดอยากได้หญ้าเอ็นยืดสวีเดนบอกเด้อจ้ะ งามคัก นี่ ไปเฮ็ดใบมันก็สิตากเป็นชาดีๆ เพื่อนๆ เอาแต่อัน เอาแต่ตัวแม่เด้ เขาบ่เอาตัวผู้เฮ็ดเป็นชาจ้ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยหอม เนี่ย ใบต้นซ้อนคือหยัง เอาไปสิไปล้างตากซอยดีๆ ใบก่อน ไปล้าง เนาะ เอาแต่ใบมันไปเฮ็ดชา งามคัก ซุมนี้ก็ปล่อยมันไว้ซะก่อน รากมันก็ กับดอกมันก็สิเฮ็ดเป็นอันที่ประคบจ้ะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้บอกเด้อจ้ะ สวีเดน พิกัดสวีเดนจ้ะ จ่ายค่าไปรษณีย์เอาเอง <laughs> ตรงนี้แห้งเขียวอือเลย มีแต่ใบใหญ่ๆ อึ๊บ ถอน ถอน โอ้ย หอม คาโมไมล์ เพราะว่าอยู่ทุ่งคาโมไมล์ เอาอยู่บ่อนเดียวก็สิได้เป็นกระสอบละ หญ้าอันนี้มีสรรพคุณแล้วก็มีโทษตามๆ กันเด้อพี่น้อง ต้องศึกษาดีๆ อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ แต่ว่าเฮ็ดเป็นยาหม่องเฮ็ดได้จ้ะ บ่มีปัญหา ทำยาหม่อง พี่น้อง อึ๊บ หลาย ถอนไปถอนมาเอาเมือบ่ได้ บัดนี้สิโทรให้แฟนมารับ อยู่ปากทางนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเอาถุงมาหน่อยๆ หนึ่งกับจักรยาน เดี๋ยวสิโทรเอาแฟนมารับจ้ะพี่น้อง งามคัก สิไปเฮ็ดยามมีเวลาพี่น้อง <laughs> โลภมาก มันหลายจ้ะ มันเป็นหญ้า บ่เป็นหยังจ้ะ อย่าว่ากัน เอาไปว่าไปซอยไปหยังกะยุบค่ะ มื้ออื่นจั่งสิมาเก็บใหม่ ว่าสิเอากลับไทยแล้วก็สิเฮ็ดให้เพื่อนๆ FC แหน่ เฮ็ดยาหม่องแหน่ หลายอย่างจ้ะ เฮ็ดชาแหน่ เฮ็ดที่ประคบแหน่จ้ะ เดี๋ยวจะเอิ้นให้แฟนมารับจ้ะพี่น้อง แช่น้ำ ล้างน้ำ มาแช่น้ำให้มันคืนโต เวลานั้นกะแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเด้อค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าให้มันคืนโตคืนไป เพราะว่าเราเก็บมามันเหี่ยวแม่นบ่ล่ะ ไปล้างน้ำดีๆ ล้างให้สะอาดจักน้ำสองน้ำสามน้ำ แล้วแต่ผู้เจ้า แล้วเราแช่น้ำไว้ให้มันกรอบ มันกรอบ ให้มันกรอบแล้วก็เอาขึ้น พี่น้อง เอาขึ้นไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อย เราก็จั่งไปซอยพี่น้อง ซอย เพราะว่ามัน คันใบมันเหี่ยวน่ะ คือหมายถึงว่ามันซอยยาก มันซอยยาก สำหรับผู้ใดสิเฮ็ดเป็นชา เฮ็ดดีๆ พี่น้อง เฮ็ดดีๆ ข้อยล้างสะอาดคักแล้วนี่ ข้อยก็มาแช่น้ำไว้ให้มัน ใบมันคืนโตซะก่อน บัดหาแล้วข้อยก็จั่ง เพราะว่าคันเราเอาฮากลงพวกนี้ มันก็สิสะเด็ดน้ำง่ายจ้ะ ถ้าเอาทั้งใบแช่เลยนี่ สะเด็ดน้ำยาก เพราะว่าฟ้าวเฮ็ดพี่น้อง ข้อยเอาก้านลงแบบนี้ ก้านข้อยก็สิเอาไว้ต่างหาก ข้อยสิเอาแต่ใบ ให้มันคืนโตจักหน่อยซะก่อนพี่น้อง ข้อยก็จั่งสิมาซอยตากแดดพี่น้องจ้า ซุมสำหรับใบสิเฮ็ดชาจ้ะ อันพวกนี้สิไปเฮ็ดอัน ล้างดีๆ ก็สิอันซอยตากแห้งจ้ะ แล้วก็จะไปเฮ็ดอันที่ประคบ พี่น้อง หญ้าเอ็นยืดตัวแม่ อันนี้ทำชา ทำที่ประคบจ้ะ แล้วก็สิยาหม่องจั่งสิเฮ็ดทีหลังจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดส่ำนี้ก่อน พี่น้องแช่น้ำให้ฟื้นโต ละลายน้ำ ล้าง มันก็สิกรอบ แช่น้ำแล้วก็สิเอาขึ้น <coughs> เดี๋ยวไปใส่ตะแกรงจ้ะ ไปล้างทีละใบละใบพุ้นเด้ อันนี้เบิ่ง ล้างทีละใบ อันนี้ออกสกอตไบรท์ถูออก พุ้นเด้ สกอตไบรท์ใหม่ๆ พี่น้องถูออก มันก็จะกรอบจ้ะ ใบกรอบ แล้วแต่ผู้ที่จะเฮ็ดดอกจ้ะ บ่เป็นหยัง ใบงาม